สวัสดีทุกท่าน ผม รอน อนุรักษ์ ใช้สิทธิ์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อ ผักที่ช่วยสร้างคอลลาเจน และผักที่เร่งการแก่ ในวิดีโอนี้เราจะมาเปิดเผยผักที่สามารถช่วยให้คุณดูอ่อนเยาว์และรู้สึกอ่อนเยาว์หรือเร่งกระบวนการแก่ชราอย่างเงียบๆ เมื่อจบคลิปนี้ คุณจะรู้ว่าผักชนิดใดที่ช่วยสร้างคอลลาเจนในผิวหนัง ข้อต่อ และกระดูกของคุณขึ้นใหม่ และชนิดใดที่ทำลายคอลลาเจนเหล่านั้นอย่างลับๆ ยินดีต้อนรับสู่ตอนใหม่ของ SeniorZoneNutritionLab ทุกวัน คอลลาเจน ซึ่งเป็นกาวที่มองไม่เห็นที่ยึดผิวหนัง ข้อต่อ และกระดูกของคุณไว้ด้วยกัน กำลังเสื่อมสภาพลง เมื่ออายุ ห้าสิบ ร่างกายของคุณผลิตคอลลาเจนลดลงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกทศวรรษ เมื่ออายุ เจ็ดสิบ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่เหลือคอลลาเจนน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของที่เคยมี ผลลัพธ์ที่ได้คือ ผิวหย่อนคล้อย กระดูกเปราะ ข้อต่อแข็ง การรักษาสุขภาพช้าลง แต่มีจุดพลิกผันที่น่าตกใจ ผักบนจานของคุณสามารถสร้างคอลลาเจนขึ้นใหม่เหมือนปาฏิหาริย์หรือทำลายมันอย่างลับๆ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะทำในวันนี้ ผมจะนับถอยหลังผักที่ดีที่สุด หก ชนิดสำหรับสุขภาพคอลลาเจน โดยเริ่มจากอันดับ หก และเก็บอันดับที่ทรงพลังที่สุดไว้สำหรับอันดับ E จากนั้นผมจะเปิดเผยผัก สี่ ชนิดที่แย่ที่สุด ที่สามารถบ่อนทำลายคอลลาเจนของคุณได้อย่างเงียบเย็บ โดยนับถอยหลังไปยังอันดับที่อันตรายที่สุด และก่อนที่เราจะเริ่ม ผมแค่อยากจะบอกว่าเราซาบซึ้งใจเพียงใด ตอนนี้ Senior Zone เติบโตขึ้นมีสมาชิกกว่า E ปาย ศูนย์ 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 คนแล้ว และเป็นเพราะผู้ชมเช่นคุณ เราภูมิใจในชุมชนนี้ และเราตื่นเต้นที่คุณเป็นส่วนหนึ่งของมัน ตอนนี้ขอถามคุณว่าคุณกินผักชนิดใดมากที่สุด คุณอาจจะตกใจเมื่อพบว่ามันกำลังปกป้องคอลลาเจนของคุณ หรือกำลังฉีกทำลายมัน และในขณะที่คุณกำลังแสดงความคิดเห็น โปรดระบุเมืองของคุณด้วย ชุมชนของเรากำลังเติบโตไปทั่วโลก และเป็นแรงบันดาลใจที่ได้เห็นว่าทุกคนมาจากไหน โดยไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลย อันดับ หก แครทัด แครทัดมีชื่อเสียงเรื่องสายตา แต่เมื่อพูดถึงคอลลาเจน ซึ่งเป็นเกราะป้องกันผิวตามธรรมชาติ สีส้มสดใสของมันมาจากเบต้าแคโรทีน ซึ่งร่างกายของคุณจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ วิตามินนั้นช่วยให้ผิวของคุณสร้างใหม่ ทำให้ชั้นนอกแข็งแรง เพื่อปกป้องคอลลาเจนที่อยู่ข้างใต้ เบต้าแคโรทีนยังช่วยยับยั้งความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน ซึ่งเป็นสนิมที่กัดกินเส้นใยคอลลาเจน ผู้สูงอายุที่มีระดับเบต้าแคโรทีนสูงขึ้น แสดงให้เห็นริ้วรอยน้อยลง อย่างมีนัยสำคัญ และผิวหย่อนคล้อยน้อยลง เพิ่มวิตามินซีที่แครอทให้มา คุณก็จะได้การโจมตีสองทาง การป้องกันบวกกับการผลิต เพื่อประโยชน์สูงสุด ควรกินแบบปรุงสุกเล็กน้อยหรือย่าง เพื่อปลดปล่อยเบต้าแคโรทีนมากขึ้น และจับคู่กับไขมันดี เช่น น้ำมันมะกอกหรือฮัมมัส เพื่อการดูดซึมที่ดีขึ้น อันดับ ห้า บีทรูท บีทรูทอาจไม่ใช่ผักโปรดของทุกคน แต่มันเป็นอัญมณีที่ซ่อนอยู่สำหรับคอลลาเจน มันให้ทองแดง ซึ่งจำเป็นสำหรับการเชื่อมโยงข้ามของคอลลาเจน ซึ่งเป็นกระบวนการที่เชื่อมเส้นใยเข้าด้วยกันเป็นโครงข่ายที่แข็งแรง และมั่นคง หากไม่มีทองแดง คอลลาเจนจะยังคงอ่อนแอเหมือนเชือกที่เปื่อยยุ่ย บีทรูทยังอุดมไปด้วยเบต้าเลนิน ซึ่งเป็นเม็ดสีแดงเข้มที่ต่อสู้กับความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันและการอักเสบ ซึ่งเป็นภัยคุกคามหลักสองประการต่อคอลลาเจน ยิ่งไปกว่านั้น มันยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิต ช่วยส่งสารอาหารไปยังผิวหนังและข้อต่อของคุณ เพื่อให้คอลลาเจนสามารถซ่อมแซมตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น บีทรูทอบคูดดิบในสลัด หรือแม้แต่ในรูปผง ก็ให้คอลลาเจนเป็นกาวที่จำเป็นเพื่อให้แข็งแรง อันดับ สี่ มะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นหนึ่งในผู้ปกป้องคอลลาเจนที่ดีที่สุด อาวุธลับของมันคือไลโคปีน ซึ่งเป็นเม็ดสีที่ทำให้มันเป็นสีแดง ไลโคปีนทำหน้าที่เหมือนครีมกันแดดภายใน ปกป้องคอลลาเจนจากความเสียหายจากรังสี ยู วี ในการศึกษาหนึ่ง ผู้ที่กินมะเขือเทศบดทุกวันมีการสูญเสียคอลลาเจน จากการสัมผัสแสงแดดน้อยลงหนึ่งในสาม การปรุงมะเขือเทศจะเพิ่มพลังของไลโคปีน ซอสมะเขือเทศ ซุปและเพส สามารถให้ไลโคปีนที่ใช้งานได้มากกว่ามะเขือเทศดิบหลายเท่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจับคู่กับน้ำมันมะกอกสำหรับผู้สูงอายุ มะเขือเทศไม่เพียง แต่ช่วยบำรุงผิวที่ดูอ่อนเยาว์เท่านั้น ระดับไลโคปีนที่สูงขึ้นยังเชื่อมโยงกับข้อต่อที่แข็งแรงขึ้น และการสลายตัวของกระดูกอ่อนน้อยลง อันดับ สาม พริกแดงและพริกเหลือง เมื่อพูดถึงวิตามินซี พริกแดงและพริกเหลืองคือสุดยอด เพียงแค่พริกหนึ่งเม็ดก็ให้วิตามินซีเกือบสองเท่าของความต้องการในแต่ละวัน และทุกขั้นตอนของการสังเคราะห์คอลลาเจนขึ้นอยู่กับวิตามินซี นอกจากนี้ยังมีแคปแซนทิน ซึ่งเป็นเม็ดสีที่เชื่อมโยงกับสัญญาณการแก่ชราที่มองเห็นได้น้อยลง บวกกับสารตั้งต้นของวิตามินเอที่ปกป้องชั้นนอกของผิวหนัง วิธีที่ดีที่สุดในการรับประโยชน์คือการกินดิบ ความร้อนจะทำลายวิตามินซีส่วนใหญ่ ดังนั้นสลัดและของว่างสดใหม่ จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เมื่อจับคู่กับไขมันดี เช่นอะโวคาโด พริกจะกลายเป็นหนึ่งในสารเพิ่มคอลลาเจนที่ง่ายที่สุด และมีประสิทธิภาพที่สุดที่คุณสามารถกินได้ อันดับ สอง คะน้า คะน้ามีชื่อเสียงในฐานะซูเปอร์ฟู้ดที่สมควรได้รับ คะน้าหนึ่งถ้วยให้วิตามินซีมากกว่าความต้องการในแต่ละวันทั้งหมดของคุณ และทุกขั้นตอนของการสังเคราะห์คอลลาเจนขึ้นอยู่กับมัน นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารอาหารที่ทำหน้าที่เหมือนแว่นกันแดดสำหรับผิวของคุณ ปกป้องจากรังสี ยู วี และมลภาวะที่ทำลายคอลลาเจน ในการศึกษาผู้ที่มีระดับสารอาหารเหล่านี้สูงขึ้นมีริ้วรอยน้อยลง และผิวมีความยืดหยุ่นแข็งแรงขึ้น การเตรียมที่ดีที่สุด คือการนึ่งหรือผัดเบาๆประมาณ ห้า นาที ซึ่งจะรักษาวิตามินซีไว้ในขณะที่ปลดล็อกสารต้านอนุมูลอิสระมากขึ้น สำหรับทางเลือกที่ง่ายกว่า ให้ปั่นกับสับปะรดหรือแอปเปิลเพื่อเพิ่มรสชาติและการดูดซึม อันดับหนึ่งผักโขมและผักใบเขียวเข้ม ผักที่ช่วยเพิ่มคอลลาเจนอันดับหนึ่งคือผักโขม ง่าย ราคาไม่แพง และเป็นแหล่งพลังงานที่แท้จริง ผักโขมให้วิตามินซี คลอโรฟิลล์ และแมกนีเซียม ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญที่สุด สาม ชนิดสำหรับสุขภาพคอลลาเจน คลอโรฟิลล์แสดงให้เห็นว่าช่วยเพิ่มโปรคอลลาเจนในผิวหนัง แมกนีเซียมช่วยให้เอนไซม์ปกป้องคอลลาเจนมีความเสถียร และวิตามินซีให้สารตั้งต้น ผักโขมดิบในสลัดหรือสมูทตี้จะดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรวมกับผลไม้รสเปรี้ยว การจับคู่กับมะนาวหรือส้มเกือบ จะเพิ่มพลังในการสร้างคอลลาเจนเป็นสองเท่า ผู้สูงอายุที่กินผักใบเขียวหลายครั้ง ต่อสัปดาห์แสดงให้เห็นว่า ผิวหนังมีความชุ่มชื้น และการเคลื่อนไหวของข้อต่อที่ดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ผักขมพิสูจน์ให้เห็นว่า อาหารที่เรียบง่ายที่สุดสามารถเป็นยาต่อต้านริ้วรอย ที่มีประสิทธิภาพที่สุดของธรรมชาติได้ หากเรื่องราวสิ้นสุดลงตรงนี้ คุณก็พร้อมแล้ว เพียงแค่เติมผักทั้ง หก ชนิดนี้ลงในจานของคุณ คุณก็จะสร้างคอลลาเจนได้ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่มีส่วนที่แทบไม่มีใครพูดถึง ในขณะที่อาหารเหล่านี้กำลังปกป้องและซ่อมแซมคอลลาเจนของคุณ ผักอื่นๆกำลังทำลายทุกสิ่งอย่างเงียบๆ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ผักที่ไม่ถูกต้องสามารถเร่งริ้วรอย ทำให้ข้อต่อแข็ง และทำลายเส้นใยคอลลาเจนของคุณได้เร็วกว่ากาลเวลาเสียอีก และผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่กินสิ่งเหล่านี้ทุกสัปดาห์ โดยไม่รู้ถึงความเสียหาย ดังนั้น ตอนนี้เรามาพลิกรายการจากอันดับ สี่ ลงไปถึงอันดับ หนึ่ง นี่คือผักที่อาจทำลายคอลลาเจนของคุณอย่างลับๆ อันดับ สี่ ผักที่ปรุงสุกเกินไป ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผัก แต่อยู่ที่สิ่งที่เราทำกับมัน การปรุงสุกเกินไปจะทำลายสารอาหารที่คอลลาเจนต้องการ การต้ม สิบ นาที สามารถลดวิตามินซีในบรอกโคลีลงได้ครึ่งหนึ่ง หากไม่มีวิตามินซี คอลลาเจนก็ไม่สามารถสร้างขึ้นได้อย่างเหมาะสม สารต้านอนุมูลอิสระก็หายไปพร้อมกับความร้อนที่มากเกินไป ทำให้ผิวหนังและข้อต่อของคุณไม่ได้รับการปกป้อง วิธีแก้คือ ปรุงอาหารเบาๆ นึ่งหรือผัดจนนุ่มพอดี การเข้าไมโครเวฟในระยะเวลาสั้นๆ ก็ช่วยรักษาสารอาหารได้เช่นกัน อันดับ สาม ผักกระป๋องหรือผักดองที่มีโซเดียมสูง ผักกระป๋องและผักดองอาจสะดวก แต่ส่วนใหญ่มักมีโซเดียมสูง เกลือมากเกินไปจะทำให้ผิวหนังของคุณขาดน้ำ ทำให้เส้นใยคอลลาเจนเปราะเหมือนฟองน้ำที่ถูกบิดจนแห้ง อาหารที่มีโซเดียมสูงเชื่อมโยงกับผิวหนังที่แห้งขึ้น ความยืดหยุ่นน้อยลง และการรักษาสุขภาพช้าลง ยิ่งไปกว่านั้น ผักดองจะสูญเสียวิตามินซีก่อน ที่จะมาถึงจานของคุณเสียอีก หากผักกระป๋องเป็นทางเลือกเดียวของคุณ ให้เลือกแบบโซเดียมต่ำและล้างก่อนใช้ แต่ผักสดหรือผักแช่แข็งดีกว่าสำหรับคอลลาเจนมาก อันดับ สอง ผักแป้งที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง มันฝรั่ง ข้าวโพด มันฝรั่งและข้าวโพดอาจดูไม่เป็นอันตราย แต่สามารถทำลายคอลลาเจนได้อย่างเงียบๆ อาหารแป้งเหล่านี้จะเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งสร้างสาร Advanced Glycation End Products เอ จี อี ซึ่งเป็นสารประกอบที่ทำให้เส้นใยคอลลาเจนแข็งเหมือนน้ำตาลที่แข็งตัวเป็นคาราเมล เมื่อคอลลาเจนถูกไกลเคชันแล้ว มันจะสูญเสียความยืดหยุ่นและเปราะบาง นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ควรกินเลย เพียงแค่หลีกเลี่ยงการกินในปริมาณมากด้วยตัวเอง จับคู่กับโปรตีน หรือใยอาหารเพื่อลดผลกระทบ อันดับ หนึ่ง พืชตระกูลมะเขือ Nightshades พริกมะเขือยาว มันฝรั่ง และตอนนี้กลุ่มอันดับหนึ่งที่อาจทำลายคอลลาเจนคือพืชตระกูลมะเขือ สำหรับหลายคน มันก็ไม่เป็นไร แต่สำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะข้ออักเสบ หรือภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง สารประกอบเช่นโซลานีน สามารถกระตุ้นการอักเสบได้ และการอักเสบคือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคอลลาเจน มันกระตุ้นเอนไซม์ที่ทำลายเส้นใยคอลลาเจน ในการศึกษา ผู้ป่วยข้ออักเสบที่เลิกกินพืชตระกูลมะเขือรายงานว่ามีอาการปวดข้อลดลง และการเคลื่อนไหวดีขึ้น สำหรับคนที่ข้อตึงและเจ็บอยู่แล้ว นั่นคือความแตกต่างอย่างมาก ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่หากคุณสังเกตเห็นอาการปวด หรืออาการกำเริบมากขึ้น หลังจากกินพืชตระกูลมะเขือ ลองงดกิน คุณอาจจะตกใจกับการปรับปรุง ดังนั้น นี่คือข้อสรุปผักที่ดีที่สุด หก ชนิด ได้แก่ ผักขมคะน้า พริก มะเขือเทศ แครอท และบีทรูท คือเกราะป้องกันตามธรรมชาติของคุณ พวกมันให้วิตามิน สารต้านอนุมูลอิสระ และแร่ธาตุที่ช่วยสร้างคอลลาเจนขึ้นใหม่ และทำให้ผิวของคุณกระชับ ข้อต่อของคุณยืดหยุ่น และกระดูกของคุณแข็งแรง แต่ผักที่แย่ที่สุด สี่ ชนิด ได้แก่ผักที่ปรุงสุกเกินไป ผักกระป๋องที่มีโซเดียมสูง ผักแป้งที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง และสำหรับบางคน พืชตระกูลมะเขือที่ก่อให้เกิดการอักเสบ สามารถบ่อนทำลายคอลลาเจนของคุณได้อย่างเงียบๆ ทำให้ริ้วรอยลึกขึ้น ข้อต่อแข็งขึ้น และแก่เร็วขึ้นกว่าที่ควรจะเป็น ทุกมื้อคือทางเลือก สร้างคอลลาเจน หรือทำลายมัน ลองนึกภาพผิวของคุณที่ดูเต่งตึงขึ้น ข้อต่อของคุณที่เคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น และร่างกายของคุณที่ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น เพียงแค่ปรับเปลี่ยนสิ่งที่จะอยู่บนจานของคุณ ดังนั้น เริ่มต้นวันนี้ เพิ่มผักที่อุดมด้วยคอลลาเจนอย่างน้อยหนึ่งชนิดลงในมื้ออาหารของคุณ และลดการกินผักที่ทำลายคอลลาเจนอย่างเงียบๆ หากคุณดูมาถึงตอนนี้ เราภูมิใจในตัวคุณที่ใส่ใจสุขภาพของคุณอย่างแท้จริง และจำไว้ว่าคุณมีพลังที่จะทำให้จานอาหารของคุณ เป็นอาวุธต่อต้านริ้วรอยที่ดีที่สุดของคุณ ตอนนี้ผมอยากฟังจากคุณ ผักชนิดใดในนี้ที่ทำให้คุณประหลาดใจที่สุด แสดงความคิดเห็น กดไลค์ถ้าคุณพบว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ และแชร์วิดีโอนี้กับคนที่ต้องการแก่ชราอย่างแข็งแรง ไม่ใช่เร็วขึ้น ทุกมื้ออาหารคือทางเลือก สร้างคอลลาเจน หรือทำลายคอลลาเจน ลองนึกภาพว่าผิวของคุณดูกระชับขึ้น ข้อต่อเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น และร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้น เพียงแค่ปรับเปลี่ยนอาหารในจานของคุณ ดังนั้นเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เพิ่มผักที่อุดมไปด้วยคอลลาเจนอย่างน้อยหนึ่งชนิดในมื้ออาหารของคุณ และลดผักที่ทำลายคอลลาเจนอย่างเงียบๆหากคุณดูมา จนถึงตรงนี้เราภูมิใจในตัวคุณที่ใส่ใจสุขภาพของคุณอย่างแท้จริง และจำไว้ว่าคุณมีพลังที่จะทำให้จานของคุณเป็นอาวุธต่อต้านวัยที่ดีที่สุด ตอนนี้ฉันอยากฟังความคิดเห็นของคุณ ผักชนิดใดที่ทำให้คุณประหลาดใจมากที่สุด แสดงความคิดเห็นของคุณกดไลค์ หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ และแชร์วิดีโอนี้กับคนที่อยากแก่เร็วขึ้น ไม่ใช่แก่เร็วขึ้น